กิจกรรมสวดมนต์ความเพียร เก้าสิบ วัน พระกริ่งไพรีพินาศ ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด วันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านายเตพร จิวิสาร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปารินิพุทโธคุเนหิธารามาโนธานิปารมีหิจทิสติยาวชิวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสานังคโตภูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุวัตตาคันฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคถัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารัตตะเขจตาริเขวิมาเนทีเปรัตเถจาคาเมตลุวนาคาเนเคหาวดูมีเขเตภุมาจันตุเทวาชรธาราวิสเม ยักขะคันทัพพับนาคาตินทันตาสันติเกยมุนีวรจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโรยัมปทันตาธัมมัสสวนากาโรยัมปทันตาธัมมัสสวนากาโรยัมปทันตา บทสวดบุพภาคนามการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทสวดติรัตนะปณามคาถาพุทธังนะเมรัตนะพุตตะสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนะพุตตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะพุตตะสุสีลทิติเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสาริตะวัตถุวิเศษภูตังอัญโยนญาณยุตตะคุณโยคาวาสปะวัตตัง อัสสุมิตยัมหิปิตเถวายถาติทันเตเอกังวินาตทิตาเรสัมมะสัมภเวนะ โลเกกะทาจิจจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตสัทถังวินโยหิปันติตชเนหิวิชัญญารูปัง โลกัมหิเกหิจิกัตถัจจุปารัพพนียังเกสัญจิสุทธุวิตังกุณกายตายานามิหิเยวชนะตายาสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนัสสิสุทธปาสาทธานังปุญญติกานะมะสมุตตมะปุณภูมัง ทุกขาปามุจจนะมุขขสานังคตานังปูชาระเหสุอะ ปารมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสัจฉิกิริยายุปานิสายถังสัมมากิเลสมาราโสธานาสิทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสมณียังปาเนหิจาปิสานังคัมมานิยะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ ลัตติงทิวังคณะเนสุนะมัสสามานาปูเชมะจาปีสสตังสุปัสสนจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจัสทาปิสุวัติโหตุโยเจธาธัมมาวินายัมหิปมานาภูโตโลกุตตราภิสมโย นิยโตสุโพชังตัสโสปานิสยะจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปะสาทกาโล นามการสิทธิกถาโยจักขุมาโมหมลาปะกะโถสามังวพุทโธสุกโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังเสียสานามามิโลกัสสานาทันจาวินายกัจจัตตันเตสาเตสยสิทธิโหตุสัพพันตารายาจาวินาสาเมนตุ ธัมโมทาโชโยวิยตัสสะสันทุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมังคานิยานิโกธัมมะทารัสสะทาริสาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังเสียสานามามิโมหปาทารังอุปสันตทหันตันเตสาเตเสยสิทธิโหตุสัพพันตารายาจาวินาสาเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวาขาตะธัมมังวิริตังกโรติสังฆังวรันตังเสียสานามามิพุทธานุพุทธังสิ สมาสีลาทิติตันเตยสาเตเสยสิทธิโหตุสัพพันตารายาจาวินาสาเมนตุ บทสวดนะโมการอาถกะคาถานะโมหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตเสวะ เตนิทานะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลาทิติโนนะโมโอมาตายารัทัสสะรัตนตยสะสาธุกนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปินะโมการปะภเวนะวิคันฉันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหน ตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะเวทิ มหิโหมิเตชวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิงมามเนมตาภิกขุสังเคนะสัทธิมัจจามเตหิภิกขุสเตหิสเววะอหันเตหิทัสสหิจโลกาทติเทวตาภุยนะสันนิปติตาหนติภควันตังรัสนายภิกขุสังกจะ อาทโขจตุนังสุทาวาสากยิกานังเทวานังเอตทะโหสียังขอภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมามเนมตาภิกขุสังเคนะสัทธิมัจจามเตหิภิกขุสเตหิสเปวะ อรหันเตหิทัสสหิจโลกาธาติเทวตาภุยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆจายันนุนะมยปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกามิตวะภควโตสันนิเกปัจเจกคาถาภาเสยามติ อาตขอตาเทวตาเสยถาปีนามาภรวาปุริโสสัมมชิตังวาพหังปัสสาเลยปัสสาริตังวาพหังสัมมิเชยเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโต ปุระโตปาตุระหังสุ อะระโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังทังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันนิเกมะคาถังอปาสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาคาตัมหาอิมังธัมมัสสมยัง ทักขิตายวะปาราชิตาสังหันติ อะระโขปาราเทวตาภควโตสันนิเกมะคาถังอปาสิตันดาภิโคสมาทาหังสุจิตตังอัตโนชุกามกังสุสารถีวาเนตานิขเหตวาอินทิยานิรขันติปันติตาติ อะระโขปาราเทวตาภควโตสันนิเกมังคดังอภสิเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทาคีรังโอหะจัมมะเมชาเตจรันติสุธามิมราจกุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อะระโขปาราเทวตาภควโตสันนิเกมังคดังอภสิเยเกจิพุทธังสนาคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติ อะระโขภควาภิกขุมันเตสีเยภูยนะภิกขเวทัสสสุโลกาทัสสุเทวตาสันนิปริตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังฆจเยปิเตภิกขเวเหสุอติตามาฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปริตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคาตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรทะ ภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสมภควะเอตทะโวจะ สิโลกามนุสกาสามิยะถาภุมาจนัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมา หิตาปุถุสิหาวสันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทตามนัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิราปิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิดาวทเวตโตมัตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิโกเตจะอัตตปามะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามัทธังขุง สหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสาสานังอมนุสานังมัทสงอเปเกนันตานะมัทธังคงทิสาสภาบุดาหุงตันจาสพังอภิญญายาววกิตวานะจักุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิโกเยโวหังกิตตายิสามิคิระหินรุปปโสสัตตาสาสาวิยคากุมมากัปปิลาวัฏวายติมันโตชุติมันโต วันนวันโตสัสสิโนวัฏมานาภิกาโมภิกุนังสมิติวนังชาสาสายมาวตายขานาตาวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนวัฏมานาภิกาโม ภิกุนังสมิติวนัง สาตาคิลาติหัสสะหัสสายขานาตาวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตสัสสิโนวัฏมานาภิกาโมภิกุนังสมิติวนัง อิเจเตโสรสาสาสายขานาตาวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนานะวันโตยัสสสิโนวัฏมานาภิกาโมภิกุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานาตาวนิโนติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนวัฏมานาภิกาโมภิกุนังสมิติวนังกุมวิโรราชคาอิโกเวปุรสานิเวสนังพิญโยนังสตาสาสังยขานังปยิรุปัสสติ กุมหิโรราชคาอิโกโสปคาสมิติวนังปุริมัจจทิสังราชาทัตตาระโถปัสสติกันทปนังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตตาปิตัสสะภะวนานามามาภลายติมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยัสสิโนวัฏมานาภิกาโมภิกุนังสมิติวนัง ทักขิณาจาทิสังราชาวิรุโหตปัสสติกุมภานานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะภวันธนามามัตปลา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกนังสามิติวนังปัจฉิมจาทิสังราชาวิรูปักโขปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะภวันธนามามัตปลา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกุนังสามิติวนังอุตตาราจาทิสังราชากุเวโรตปัสสติยคานังอธิปติมหาราชายัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภวันธนามามัตภลายติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนวัฏมนาภิกามุงภิกุนังสามิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตาลัทโถทักขิเนนะวิโลโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาธาดารามานาทันสุวันเนกปิลาวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอคุวัจจานิกาสทามายากุเปรุเวเปรุวิรุจาเวโตสาจันทโนกามาเสโถจักินุมนุนิมันทุจปนาโทปามัจโยจะ เทวสุตโตจมาตริจิตตเสโนจคันธโพนโรราชาสโนชโภ อาคูปัญจสิโกเจวติมรุสุริยวัชสายเตจัญเยจาราชาโนคันธภาสาราชุพิโมธรรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง อาถาคุณภาษานาคาเวสราสาตัญชกากรรมภารัสตราคูปยคาสายติพิยมุนาทตารัถาจาคุณาคายสสิโนเอราวนโนมานะโคสปะคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสาสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธาจักขูเวหายสาเตวนามัชฌปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังอภายันตถานาคาราชานามัสสิ สุปนาโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาอิวจหิอุปาหายันตานาคาสุปนาสานามกังสุพุทธังชิตาววชิระหเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวสาวเสเต อิติมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามาพิสมาสุราธนเวกสาเวปจิติสุติติจาปหารัตุนามุจิสาสตันจาภาริปุตตานังสเปเวโรจนามกาสันในหิตวาภาลิงเสนัง ราหุพัทธมุปะขมุงสมายโยธานิพันนันเตภิกุนังสามิติวนัง อาโปจาเทวาปัทวีจาเตโชวายโยตถาคมุงมรุณาวรุณาเทวาโสโมจยาสสาสาเมตตากรุณากายกาคุเทวาสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายสเพนะตาวันนิโนติเมนโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนวัฏมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนังเวทูจาเทวาสาลีจาอสมาจตุเวยมาจัทันสุปนิสาเทวาจันทามะคูปรคิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมะคูปรคิตานาขันตานิโปรคิตวาคูมันทวาลาอากาวาสุนังวัสโวเสโทสโกปะคาปุญญาโททัสเสเตทัสทากายสเพนะตาวันนิโนติมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโนวัฏมานาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง อาถาคูสาภูเทวาชลามคิสิขาริวะริวะอติตกาจะโรชาจะอุมาบุพานิพาสโนวรุณาสาธรรมาจะอตุตาจะเนชกา สุเลยยารุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายสเพนะตาวนิโนติมันโต ชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนธรรมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวนัง สมานามาสมานา มนุสสามนุสสุตมา ขิฏฐาปทุสิกา คูอาคูมโนปทุสิกาหาคูทารโยเทวายเยจะโลหิตวสิโนปะคามาปะคาคุเทวายสัสสิโน ทัสสิเตทัสสะทากายสเพนะตาวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนันโตยสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาคูเวขานัสสะสะโอทาตะไคหาปาโมขาคูเทวายจักขนาสทามัตตาหารกชามิสกาจยสัสสิโนธนายังอาคาปชุโนโยทิสาปิวัสติ ทัสสิเตทัสสะทากายสเพนะตาวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตกาจายสัสสิโนสัมปิตการามะเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอัฏฐาคูปรานิมิตาทัสเสเตทัสสะทากายสเพนะตาวนิโนอิติมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายสัพเพนะตาวนิโนนามันวะเยนะอคันชุงเยจันเยสัติสาสาปวุฒาชาติมัคคิรังโอคาตินามนาสวังทัคเขโมคตลังนาคังจันทวาสิตาติตัง สุภมาปารามัตโตจะปุตไตติมโตสาสนังกุมาโรติโสจะโสปะคัสสมิติงวนังสหัสสะพามาโลกานังมหาพามาทิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสตถาอิสราคู ปัจเจกาวสวัตติโนเตสัญจามัสตวาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลเสนาภิกามิปันสากันหสามัทิยัง เอถะคานาถาพนัธาราเคนะพันธามนโทสมันตาปริวาเรธามาโวมุจิทะโกจินังอิติตถามอาเสโน กันหาเสนังอเปสิปานินาตรามหาจัสรังกตวานเพระวังยถาภูสโกเมโคธนายันโตสวิชโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทสยังวเส ตันจัสสะพังอภิญญายะวะวะขิตวานันจกุมันโตมันติสัทธาสาวเกสัสเนรเตมาลเสนาภิกันดาเตวิชนาถาภิกโว เตจาอาตาปามะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตาราเคหิปกามุงเนสามโลมันปิชยงสเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาพุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดมังคลสุตังอเสวนาจะพารานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสาวโสจะบุเพจัก ตปุญญตาอัตตสัมมาปานิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพหุสัจจัญญาสิปัญจวินัยโยจะสุกิกิโตสุภาจิตาจายาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตาทารสาสังโหอนากุลจักกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานะจะธัมมจริยาจายาตกานันจะสังโหอนาวชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอปามาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจานิวาโตจะสันตุถิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวะจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสากชะเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะธัมมจริยะจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานัสสชิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุท ธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนกามติยโสกังวิชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพธามะปาราชิตาสัพพทัสโสติคันฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังอิทาวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนาปณิตังนะโนสัมมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัสสคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโถปริวนายิสุจิงสมาธิมานันตาริกัญญามหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาทัสตังวสันหาจตาริตานิยุคานิหนติเตทักขินายาสุขตัสสะสวกายเตสุทินานิมาภลานิธัมปิสังเกรัตนังปณิตังเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปายุตามนัสสาทันเหนานิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิขยรัฐามุทานิพุติงอุชามานัยธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขีนางปุรานังนวังนัตถิสัมวังวิรัตตจิตายติเกภวสมิงเตขีนพิชาวิรุณหิฉันทานิพันติเทรายถายัมปฏิโปยธัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ บทสวดธรรมบทสาสวะอัตตหเวชีตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตตทันตัสสะโปสัสสานิจังสัญญตจานิโนเนวะเทโวนะคันโพนะมารุสาภามุนา ชิตังอปปชิตังกายิราตถารูปัสสะชันตุโน บทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตามิถังเตนะภควตาชนะตาปัสสาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมานุสาเวนะมาปารัมมะปารายามาอิติกิรายามา ปิตกะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานายคะเหนะมาอาการะปาริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามา ปัปผะรูปตายามาสามโนโนคารุยถาตุเมเหอัตตานาวชเนยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิญญูคลหิตา อิเมธัมมาสัมมตาสมาธินาหิตายสุขายสังวัตันติยถาตุเมเหปชาเหยาถายถาตุเมอัตตานาวชเนยถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมานาวชาอิเมธัมมา วิญญูปสันถาอิเมธัมมาสัมมตาสมาธินาหิตายสุขายสังวัตันติยถาตุเมเหอุปสัมปชาวิหารเลยาถาติ บทสวดอุปเนยสูตรอุปเนยติชีวิตตามะปะมายุงชลูปนิตัสสนะสันติตานะเอตังพยังมรเนเปขามโนปุญญานิกายิลาถาสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตตามะปะมายังชลูปนิตัสสนะสันติตานะเอตังพยังมรเนเปขามโนโลกามิสังปชาเหสันติเปโขโยธากายนะสังยโมวาจายอุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมโนปกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุกติงคันชันติธรรมจาริสังเพสังขารานิจาติยถาปัญญาปัสสติฐานิปินติทุกเขสัมมโคอิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติฐานิพินติทุกเขสัมมโคอิสุทธิยา สัพเพธัมมานัตตาติยถาปัญญาปัสสติอาถานิพินติทุกเขสัมมโคอิสุทธิยา บทสวดอปัณณกชาดกอปัตอปัณณกถานะเมเกทุกติยังอาหุตักกิกาเอตทัญญายะเมธาวิตังเงินเหยอปัณณกัง พาหุงเวสานังยันติปัปพะตานิวนานิจะอารามาลุขะเจตยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสนามุตตมังเนตังสามะมาคามัสสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะทันจะธัมมันจะสังขันจะสนังคโตจัตตาริยสัจจานิสัมมาปัญญาปัสสติ ทุกขังทุกขะสมุปาทังทุกขสะจะอติกมังอริยัจจะอาทังคิกังทุกขูปัสสมาคามินังเอตังโขสนังเขมังเอตังสนามุตตมังเอตังสนามาคามัสสัพพทุกขาปมุจจติ บทสวดพระเทระตาคาถาติตังนาวาคัมเมยานะปฏิกังเขนะคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติงตามปะหินันตังอปปัตตันจานะคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็ไปแล้วไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันจะ ปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติสังหิรังอสังกุปังตังวิภามานุภูเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจามาตัปปังโกชัญญามนังสุไปทุงความพำเพียรเสียในวันนี้และใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามดันทิตันตังเวภัทเทกระโตติสันโจอจิคเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดพิณหปัจจเวคขณปาฐะชราธัมโมหิชรังนะติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงนะติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังนะติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพเมปิยหิมนาปิหินานาภววินาภวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสาโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายโทภวิสามิเราทำการใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิสกาโหนตุสัพเพวิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังหันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหันตานันจะติเชนะละขันพันนามิสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยภานามาเสยาเทวตาสันติวิหารวชินิทุเปคะเลโพธิกริตายิง ตาธัมมะทะเนนะ ภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทะวิหารามันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะภิกโขสารามิกันธนาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชะลาพุชา เยปิจะอันทันสัมมวาสังเสรชาตะอัทโวปปาติกานิยานิการธรรมวรปฏิจเตสพเพปิสุขสกกรนตุสังขยัง ธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจริโนวุฒิงสัมปปุเนยามะ ธัมเมอริยปวิทิเต บทสวดสัพพปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยภะนามเสปุญญสิทธานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจภคิโนโหนตุสัตตานันตาปะมานกาและแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจาไมหังมาตาปิตาทโยคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตาวริโนที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาดินทันติโลกัสมิเตภุมมาจตุโยนิกา และมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปัจเจกะจตุโวกาลาสังสารันตาภวะภเวมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานาเมสัตว์เราได้ทราบแห่งการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าและอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนะปชานาติขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เทวาเตสังนิเวทยงขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วสัพเพสัตตาสตาหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจับปปนตุเตสสาสิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งปวงจงเหนี่ยวมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงทางอันเกษมเถิดขอความอันหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแด่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางโลกทางธรรมขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล พระกิ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาที่จัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระฤทธิ์และคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ